U ห้าสิบห้าครับผม อ่าขุดปาล์มชี้ต้นปาล์มครับผมปาล์มปุบปาล์มไรทำได้หมดครับผม ใส่เดี๋ยวจะก้องได้ทำดวงมันกินครับผมดวงกินหยอดไม่เหลือตอนอื่นครับผม ดวงกินหยอด ก็เลยต้องมาชี้นี่ไงหมด ใครสนใจติดต่อได้นะครับผมศูนย์หกหนึ่งสี่แปดสองหกศูนย์หนึ่งศูนย์น้องไก่ครับผม ยินดีให้บริการไม่ว่าไกลหรือแก่บอกมาได้ครับผมมีหินทราย กลบครับผม มีวิ่งดินดับเมาต้มดินอะไรกลบ สนใจติดต่อมาได้เลยครับผม คนกับการันตีเรื่องฝีมือครับผมไม่ต้องห่วง เจ้าของใจดี